สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิทยาลัยการอาชีพอู่ทองของเรานะครับ ซึ่งด้านนี้จะเป็นด้านหน้าเป็นป้ายของวิทยาลัยนั่นเอง ด้านถัดไปก็จะเป็นทางประตูด้านหน้าทางเข้าประตูแรกของทางวิทยาลัย และนี่ก็คือธงชาตินะครับ สำหรับเข้าแถวในตอนเช้า ส่วนนี้จะเป็นตึกด้านหน้าคือตึกอำนวยการครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องโถงข้างหลังด้านหอประชุมของตึกหน้าครับ ส่วนถัดไปจะเป็นทางเดินตรงเข้าไปผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีหลายๆตึกโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเป็นพระพุทธรูปประจำวิทยาลัยของเรา ซึ่งมีมานานแล้ว ส่วนนี้จะเป็นองค์พ่อพระวิษณุกรรมเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของน้องๆนักเรียนนักศึกษาครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นโดมกีฬาอเนกประสงค์โดมวอลเลย์บอลโดมตะกร้อเป็น โดมสำหรับกีฬาทุกชนิดเลย และนี่คือตึกพาณิชย์นะครับสำหรับการเรียนบัญชีพิมพ์ดีดหรือพิมพ์อะไรต่างๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นของตึกคอมพิวเตอร์ธุรกิจหรือว่าห้องสมุดจะมีห้องสมุดอยู่ด้านทางที่สองครับ ในส่วนถัดไปจะเป็นตึกช่างยนต์มีทั้งหมดสามชั้น หนึ่งช่างยนต์ สองแผนกอิเล็กทรอนิกส์และช่างไฟฟ้า สามคือแผนกสามัญหรือเรียนรวม และนี่คือแผนกช่างยนต์ครับ ต่อไปจะเป็นโรงจอดรถของนักเรียนและนักศึกษา สามารถจอดรถได้หลากหลายคันเลย